สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเรียนเฉพาะนิวตันโรงเรียนอนุบาลวิชากรป สองทับหนึ่ง
โชคดีที่อยู่แบบนี้
เปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ ตัวเต็มเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้ จะมาโหลดแมปไอ้นี่ ของโปรแกรมโปรแกรมนี้ครับ โปรแกรมจิ๋ว แกรมย่อส่วน สามารถปรับตั้งค่าได้ครับ อันนี้คือบินแบบไม่เสียเลือดครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะบอกให้ครับนี่แท้ครับ ของแท้นี่ครับ นี่ครับของแท้ชัวร์ ให้ ถ้า อยากได้ใช่ไหมครับให้ นิวตันครับนิวตันนี่อยู่ในโรงเรียนอนุบาลวิชากรป สองทับหนึ่ง อืม พงศหรือพงศธรเกตชยัน รีบ รีบรีบ เปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ ตัวเต็มเลยนะครับ พิมพ์ว่า เอ็ม ซี เอ็ม เอ เอส Mask นี่ครับติดตั้งไอ้ตัวนี้ครับ นี่ครับรอก่อนครับ บิวหนึ่งถึงบิวเจ็ดไม่ใช่แล้วมั้ง อืมของผมใช้ตัวเต็มนะครับ นี่ครับให้คุณกดเข้าไปในนี้ครับ ให้คุณกดเข้าไปในนี้ครับ กดโอเคกดตรงนี้ครับ องุ่น อ่าอ่าองุ่นองุ่น องุ่นเป็นเด็กดีนะองุ่น นี่ครับให้คุณกดตรงนี้ นี่ครับขอตัดคลิปแป๊บนึงนะครับพอคุณกดไปเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ นิวตันครับ นี่ครับนิวตัน พงศธรเกตชยันมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ แบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย